เอาละครับผมสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นแมปผมยาวขึ้นทุกๆ 1 วินาทีนะครับทุกคนจะสนุกแค่ไหนและจะฮาขนาดไหนก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับทุกคนก่อนจะไปรับชมก็เหมือนเดิมนะอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะทุกคนยูฮูไปกันเลยฟิล ฉันว่าเราจะต้องไปเล่นเครื่องเล่นเยอะๆน่ะได้เลยเล่นเครื่องเล่นเยอะๆเพื่ออะไรเหรอสตีฟเพื่อเราจะมาหมุนกงล้อตรงนี้น่ะเปลี่ยนสีผมได้โอเคได้เลยนะเราไปเล่นเลยนะเราต้องไปประจนภัยเพื่อให้เราน่ะผมยาวขึ้นแล้วก็ได้ถ้วยรางวัลมาด้วยนะทุกคนไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยโอ้โหตรงนี้เป็นทางขึ้นด้วยไปกันเลยดีไหมสตีฟไปกันเลยไปกันเลยต้องข้ามดีๆนะได้เลยทางมันจะโอ้โหทางมันหายไปค่อยๆหายไปทุกๆ1 วินาทีโอ้โหโอ้โหผมเราก็เริ่มยาวแล้วด้วยเราไปกันเลยไปกันเลยจืดๆไปตามทางเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตรงนี้กระโดดจึ้งเลยอย่าล่วงลงไปนะทุกคนเราต้องค่อยๆไปทีละนิดทีละนิดนะใช่เลยใช่เลยต้องไปทีละนิดทีละนิดนะโอ้โอ้ตรงนี้ให้กระโดดขึ้นข้างบนระวังนะได้เลยได้เลยนี่ไงขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วตรงนี้ให้ปีนขึ้นไปข้างบนนะทุกคนไปกันเลยจืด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 ผมเราเริ่มยาวแล้วโอ้โหยาวเป็นขอบขอบด้วยมีขอบขอบตรงผมเต็มไปหมดเลยทุกคนไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยโอ้โหตรงนี้ปีนขึ้นมาสูงแล้วตรงนี้ให้เรากระโดดเข้าไปนะกระโดดปึ้งกระโดดอีกแล้วกระโดดเลยปึ้งโอ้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 ตรงนี้นี่ไงทุกคนยูฮูถ้าเรากระโดดมาถึงจุดหมายแล้วเราก็จะมีเหรียญทองคำนี้รอเราอยู่นะทุกคนกดไปเลยปึ้งแล้วได้มาแล้ว6 win 6 win เลยโอ้ได้เยอะเหมือนกันได้เยอะเหมือนกันนี่เราทำให้ผมเรายาวขึ้นได้ด้วยนะทุกคนดูสิเริ่มยาวขึ้นแล้วเริ่มยาวขึ้นแล้วโอ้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 เท่จริงๆเลยผมเราทรงนี้นะเราไปเปลี่ยนสีผมกันเลยดีกว่านะทุกคนไปกันเลยจึ๊บมาแล้วทุกคนเรามาอยู่ที่เปลี่ยนสีผมแล้วมาดูกันว่าเราเนี่ยจะเปลี่ยนได้สีอะไรนะทุกคนหมุนกันเลยปึ้งปึ้งปึ้งเรียบร้อยหมุนขอสีดำขอสีดำขอสีดำอย่างเท่เลยขอสีดำแบบเท่ๆนะโอ้โอ้โหสีน้ำตาลนะทุกคนดูสิผมแล้วสีน้ำตาลแล้วเราสามารถทำให้ผมเรายาวขึ้นมาได้ด้วยนะทุกคนดูสิผมเราเริ่มยาวขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะมันจะยาวขึ้นทุกๆ1 วินาทีนะโอ้ใช่เลยล่ะสตีฟมันจะยาวขึ้นทุกๆ1 วินาทีนะเราไปหาเล่นแบบอื่นกันเลยดีกว่าสตีฟว่ามันจะมีอะไรผจญภัยให้เรารออยู่บ้างนะทุกคนไปกันเลยตรงนั้นเราไปมาแล้วที่ว่าวิ่งเป็นทางสายลุงตรงนี้เป็นทางกระโดดเหรอไปดูกันเลยนะทุกคนจูฮูโอ้แล้วตรงนี้เป็นทางกระโดดจะได้10 win นะทุกคนไปกันเลยจึ๊บโอ้โอ้กระโดดขึ้นมาเลยสตีฟใช่แล้วล่ะกระโดดไปเลยนะกระโดดขึ้นไปให้สูงๆเลยนะได้เลยได้เลยได้เลยไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยนุนเราค่อยๆขึ้นมาแล้วจะสูงขึ้นเรื่อยๆจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนโอ้โอ้เริ่มมึนหัวแล้วล่ะสตีฟใช่ล่ะฉันเห็นด้วยเลยนะว่าจะต้องมึนหัวน่ะโอ้โอ้โอ้ดูสิโอ้ยเกือบร่วงเกือบร่วงเกือบร่วงใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปเลยไปเลยไปเลยโอ้กระโดดกระโดดกระโดดนี่ไงเราขึ้นมาได้แล้วแล้วตรงนี้เป็นทางตรงให้เรากระโดดข้ามไป ไปกันเลยทุกคนระวังอย่าหล่นเด็ดขาดเลยนะโอ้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 เคลื่อนไหวด้วยเคลื่อนไหวด้วยโอ้ตกใจตื่นเต้นตกใจตื่นเต้นไปหมดเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยปึ้งกระโดดข้ามตรงนี้มาได้เป็นเลเซอร์ผมเราเริ่มยาวดูผมเราสิสตีฟแหลมเฟี้ยวเลยอย่างเท่เลยล่ะใช่แล้วล่ะเท่สุดๆไปเลยตรงนี้ระวังนะได้เลยได้เลยได้เลยเราต้องค่อยๆกระดึบไปนะกระดึบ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 
Oh my God.
กระดึบกระดึบกระดึบได้แล้วได้แล้วนี่ไงตรงนี้เป็นทางขึ้นไปกันเลยจึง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 หนีเรามาถึงจุดหมายแล้วนะครับยูฮูเรากดพร้อมกันเลยนะทุกคน3 2 1ปึ้งเรียบร้อยเราได้มาตั้ง10 win แน่เราไปสุ่มสีผมกันเลยนะทุกคนไปกันเลยจึ๊บและเราก็มาถึงตรงที่สุ่มสีผมแล้วนะทุกคนเรามาดูกันว่ารอบนี้เราจะหมุนได้สีอะไรไปกันเลยจึ๊บหมุนเลยขอสีดีๆหน่อยขอสีเท่ๆหน่อยนะเท่ๆหน่อยเท่ๆหน่อยโอ้โหสีเดิมโอ้โหแย่จริงๆเลยทำไมได้สีเดิมเลยเนี่ยแต่เราหมุนได้อีกครั้งหนึ่งนี่นาสตีฟใช่แล้วล่ะเราหมุนกันเลยนะเริ่มกันเลย3 2 1ปึ้งหมุนกันเลยเราหมุนได้อีกรอบหมุนได้อีกรอบแล้วผมเราก็เริ่มยาวอย่าบอกนะว่าสีเดิมโอ้สีใหม่แล้วสีม่วงโอ้โหทุกคนดูสีม่วงของเราสิเท่ไหมล่ะเท่สุดๆไปเลยใช่แล้วล่ะเท่สุดๆไปเลยล่ะเราจะทำยังไงกันดีผมเราเริ่มยาวแล้วนะเราตัดผมกันเลยดีกว่าได้เลยเราตัดผมกันเลยนะสตีฟปึ้ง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 เรียบร้อยตัดผมแล้วยูฮูเราสามารถเปลี่ยนสีผมได้ด้วยถ้าเราตัดผมแล้วนะเอาเป็นสีนี้ได้ไหมจึงสีผมเม่นเลยสีเม่นได้ไหมไม่ได้หรอโอ้โหเราต้องตัดโอ้ยได้ด้วยทุกคนดูสิสีม่วงแล้วผมเม่นเลยโอ้โหเท่สุดๆไปเลยยังกับดราก้อนบอลแน่ทุก คนโงกุลนั่นเองผมเราน่ะยาวสุดๆไปเลยไปกันเลยไม่ใช่หรอกเป็นเบจิต้าน่ะเบจิต้าผมยาวน่ะได้เลยเท่เหมือนกันนะเบจิต้าหรือว่าโงกุลก็เท่เหมือนกันตรงนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะต้องดูนะปึ้งกดได้ไหมโอ้โหไม่ได้ด้วยเรายังต้องมี
Oh my God.
win ไม่พอนะทุกคนที่เราจะได้สัตว์เลี้ยงนะเราไปกันเลยนะไปเก็บ win กันต่อเลยมาตรงนี้กันเลยทุกคนเป็นทางสะพานให้เราปีนขึ้นไปนะสตีฟใช่แล้วล่ะปีนขึ้นไปนะเราตรงไปกันเลยได้เลยได้เลยได้เลยไปกันเลยขึ้นไปเลยที่สูงๆกันเลยนะไปให้สูงที่สุดเลยโอ้ตรงนี้เหมือนเราจะเคยมาแล้วหรือเปล่าเนี่ยใช่แล้วล่ะดูคุ้นๆเหมือนเราจะเคยมาแล้วเลยเราต้องไปดูนะว่ามันยากหรือเปล่าได้เลยได้เลยไปกันดูกันเลยจืดจืดจืดเรามาด้วยความเร็วแรงเร็วๆด้วยมาด้วยความเร็วแรงตรงนี้เรามาแล้วแน่ๆเลยจุดๆไปเลยใช่แล้วแหละเรามาแล้วแต่เราจะเก็บ win ได้เหมือนเดิมไหมไปดูกันเลยนะได้เลยใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับทุกคนหรือคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าเล่นแบบนี้กันไปกี่รอบแล้วผมยาวขนาดไหนนะครับปึ้งเราได้มาอีก6 win แล้วโอ้โหอย่างเท่เลยหัวเราเป็นหัวเม่นหัวแหลมคมปึ้ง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  ไปกันเลยตรงนี้ได้ตั้ง15 win พอที่เราจะซื้อสัตว์เลี้ยงได้เลยล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะแต่เราต้องปีนขึ้นไปข้างบนนะไปกันเลยได้เลยได้เลยไปกันเลยไปกันเลยจึ๊บจึ๊บโอ้แล้วเราจะกระโดดขึ้นไปได้ยังไงล่ะเนี่ยโอ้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 กระโดดไม่ขึ้นกระโดดไม่ขึ้นกระโดดไม่ขึ้นสตีฟนั้นเราไปเล่นที่อื่นกันเถอะได้เลยได้เลยไปเล่นที่อื่นกันนะไปกันเลยจืดจืดตรงนี้มีสนามเด็กเล่นซะด้วยทุกคนโอ้โหแต่ผมเราเริ่มยาวแล้วตัดผมกันเลยดีไหมสตีฟเดี๋ยวค่อยตัดก็ได้เล่นไปก่อนได้เลยได้เลยเราไปดูข้างบนกันเลยนะมีทางไหนอีกนะอีกไหนนะไหนนะตรงไหนมีให้เราเล่นนะตรงนู้นละกันไปกันเลยฟิวมาแล้วทุกคนตรงนี้เป็นทางให้เราปีนขึ้นไปข้างบนนะเราดูกันว่าข้างบนนี้จะสูงขนาดไหนไปดูกันเลยโอ้โหเป็นทางปีนขึ้นไปอย่างไกลเลยล่ะทุกคนแล้วได้คะแนนตั้ง12 win เนี่ยเราไปพร้อมกันเลยนะสตีฟได้เลยไปกันเลยปีนขึ้นไปเลยนะปีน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 ได้เลยได้เลยปีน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 ขึ้นไปปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปโอ้ยโอ้ยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยโอ้รุนรุนมาแล้ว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 โอ้โหตรงนี้เป็นเลเซอร์ระวังนะทุกคนกระโดดทีละนิดจึงจึงจึงฉันว่าเราเริ่มหนักผมแล้วล่ะใช่แล้วล่ะผมมันยาวเกินไปนะเราจะตัดเลยดีไหมล่ะสตีฟเราเล่นให้จบ map นี้ก่อนก็ได้แล้วค่อยตัดนะไม่ต้องรีบหรอกได้เลยได้เลยเราไปกันต่อนะสตีฟไปกันเลยจึ๊บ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 ไปเลยไปเลยโอ้โหแล้วตรงนี้เป็นทางกระโดดระวังนะทุกคนห้ามร่วงลงไปเด็ดขาดเลยนะถ้าร่วงลงไปแล้วก็ต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดแน่ๆเลยไปกันเลยไปกันเลยโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ไปได้ไปได้ไปได้ตรงนี้ไปเลยจึ้งกระโดดมาปึ้ง มาเลยมาเลยปึ้งได้อีกแล้วได้อีกแล้วข้างหน้าเป็น win แล้วล่ะทุกคนเก็บเหรียญทองกันเลยยูฮูเรามาถึงเหรียญทองกันแล้วล่ะได้เลยนะเรากดพร้อมกันเลยนะสตีฟได้เลยกดเลย3 2 1ปึ้งเรียบร้อยเราได้มา12 win แน่ทุกคนยูฮู เราไปเปลี่ยนสีผมกันเลยนะทุกคนฟิวเอาล่ะครับทุกคนเรามาสุ่มสัตว์เลี้ยงกันหน่อยดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนสีผมกันนะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงกันก่อนเลยมาเลยสึ่งปึ้งเรียบร้อยตึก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 ตัวอะไรตัวอะไรโอ้โหทุกคนได้แม่วัวมาล่ะทุกคนโอ้โหเราได้มีสัตว์เลี้ยงกันแล้วล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะเรามีสัตว์เลี้ยงกันแล้วดูหน่อยซิว่าเท่ไหมได้เลยได้เลยนี่ไงเจ้าวัวน้อยโอ้โหดูสิทุกคนอยู่รอบๆตัวเราเลยอย่างเท่เลยเจ้าวัวตัวนี้เราจะตั้งชื่อวัวว่าอะไรดีก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคนว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดีเราขอตั้งชื่อว่าวิลสันแล้วกันนะได้เลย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 ฉันจะชื่อวิลสันเองฉันวิลสันเองนะสวัสดีวิลสันสวัสดีวิลสันเราไปผจญภัยร่วมกันเลยนะทุกคนไปกันเลยฟิว เอาล่ะทุกคนเรามาถึงตรงนี้แล้วแล้วก็จะดูนะว่าเราจะปีนขึ้นไปได้สูงขนาดไหนตอนนี้ผมเราเริ่มยาวสุดๆแล้วล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะผมเราเริ่มยาวสุดๆแล้วเราเริ่มตัดผมกันเลยนะเราจะได้ทรงผมทรงใหม่นะถ้าเราตัดผมนะได้เลยได้เลยได้เลยมาเลยตัดผมเลยปึ้งมาแล้วตัดผมปึ้ง เรียบร้อยโอ้โหผมเรายังยาวอยู่เลยแต่ก็เท่สุดๆไปเลยล่ะเรามาดูกันว่าโอ้โหสีผมตรงนี้เปลี่ยนกันได้ไหมเนี่ยปึ๊บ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 สีแหลมสีแหลมมาเลยมาเลยเราอันนี้สีเดิมนะทุกคนเราเปลี่ยนเป็นสีใหม่แต่ก็ทรงผมทรงนี้ก็เท่อยู่แล้วล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะเท่สุดๆไปเลยเราไปเล่นกันเลยนะได้เลยได้เลยเราจะเล่นเลยเล่นเลย
Oh my God.
map นี้อาจจะเป็น map สุดท้ายแล้วก็ได้ที่เราจะเล่นนะด่านนี้อาจจะเป็นด่านสุดท้ายก็ได้ที่เราจะเล่นนะไปกันเลยไปกันเลยเจ้าวัวน้อยวิลสันใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะไปกันเลยไปกันเลยได้เลยทำไมวัวถึงพูดได้ล่ะเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันสิว่าทำไมวัวถึงพูดได้ตรงนี้เป็นสีอะไรดีทุกคนเลือกพร้อมกันเลยนะ3 2 1ฉันว่าสีน้ำเงินน่ะได้เลยไปสีน้ำเงินกันเลยนะสตีฟเราเชื่อนายโอ้รอดมาได้จริงๆด้วยและตรงนี้สีอะไรดีเหรอวิลสันฉันว่าสีเหลืองน่ะโอ้นั้นก็ไปสีเหลืองกันเลยปึ๊บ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 โอ้โหถ้าผิดสีแล้วก็ล่วงหล่นได้เลยนะใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะจะล่วงหล่นลงไปนะตรงนี้ระวังนะข้ามดีๆได้เลยได้เลยจื้อค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปปึ๊บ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 ไปเลยไปเลยทีละนิดทีละนิดทีละนิดโอ้โหตรงนี้ให้เรากระโดดเป็นลูกกลมลูกบอลกลมเล็กระวังนะทุกคนอันเล็กนิดเดียวเองกระโดดเลยจึงโอ้จะล่วงไหมจะล่วงไหม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอันเดียวนะทุกคนไปเลยปึ้งปึ้งเรียบร้อยยาฮูเราได้เหรียญทองแล้วเรากดพร้อมกันเลยสตีฟวิลสันได้เลยได้เลยได้เลยกดเลยปึ้งเรียบร้อยแล้วทุกคนยูฮูไปกันเลยนะครับไปสุ่มสีผมกันปิ้วมาแล้วทุกคนเรามาอยู่ที่สุ่มสีผมกันแล้วมาดูว่าในหมุน2ครั้งนี้เราจะได้สีอะไรกันบ้างนะทุกคนได้เลยได้เลยเป็นสีอะไรต่างๆก็ไปดูกันเลยนะไปพร้อมกันเลยไปพร้อมกันเลยปึ้ง ปึ้ง เรียบร้อยหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วสีอะไรสีอะไรสีอะไรปึ๊บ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 โอ้สีน้ำตาลอีกแล้วเราได้บ่อยแล้วล่ะสตีฟเปลี่ยนสีผมกันเลยดีไหมได้เลยเปลี่ยนอีกรอบนึงนะอีกรอบรอบสุดท้ายแล้วนะได้เลยได้เลยปึ๊บไปเลยปึ๊บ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 สีอะไรสีอะไรโอ้โหสีเดิมด้วยทุกคนสีน้ำตาลเหมือนเดิมเลยล่ะโอ้โหโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับคอมเมนต์กันมาด้วยก็ดีนะครับทุกคน บ๊ายบายฟิว